ฮุนเซนชี้ช่องให้ปตทกัมพูชาไม่ต้องง้อน้ำมันไทย เรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ เมื่อฮุนเซนได้ออกมาเรียกร้องให้เจ้าของสถานีบริการน้ำมันปตทในกัมพูชา ลองพิจารณาใช้น้ำมันจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ไทยดูบ้าง
ใช่ค่ะ โดยฮุนเซนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อปั๊มด้วยนะ คือแม้ว่าปตทจะเป็นปั๊มน้ำมันของไทย แต่กัมพูชาสามารถนำเข้าน้ำมันจากเวียดนาม สิงคโปร์หรือมาเลเซีย มาขายภายใต้ชื่อปตทได้เลย แค่หลีกเลี่ยงการนำเข้าน้ำมันจากไทยก็พอ
ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ทางกัมพูชาเองก็มองว่านี่เป็นบทพิสูจน์ว่าพวกเขากำลังเดินหน้าสู่การพึ่งพาตนเองใน 4 ด้านสำคัญ นั่นก็คือ ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต เชื้อเพลิง และอื่นๆ เพื่อลดการพึ่งพิง และรับมือกับแรงกดดันจากภายนอกในอนาคต
ก็เป็นนโยบายที่น่าสนใจนะคะ เพราะแต่ละประเทศก็ย่อมอยากจะพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด เพื่อความมั่นคงของประเทศ
ใช่ครับ แม้ว่าจะมีแรงกดดันจากไทยหรือจากที่ไหนก็ตาม กัมพูชาก็แสดงให้เห็นถึงทิศทางที่พวกเขาต้องการจะเดินไป ซึ่งก็คือการพึ่งพาตนเอง
การที่เขาบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนชื่อปั๊มปตท แต่แค่เปลี่ยนแหล่งนำเข้าน้ำมันเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลกระทบอะไรบ้างต่อตลาดน้ำมันในภูมิภาค และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาวจะเป็นยังไง
เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ กดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีค่ะ